มาตรา 474 ครับเป็นเรื่องของอายุความฟ้องกรณีชำรุดบกพร่องครับในข้อรับผิดเพื่อชำรุดบกพร่องนั้นท่านห้ามมิให้ฟ้องคดีเมื่อพ้นเวลาปีหนึ่งนับแต่เวลาที่ได้พบเห็นความชำรุดบกพร่องครับอายุความในเรื่องนี้นะครับก็จะต้องนับแต่เวลาที่พบเห็นความชำรุดบกพร่องครับตัวอย่างเช่นโจทก์ฟ้องให้จำเลยชำระค่าใช้จ่ายที่โจทก์ต้องเสียไปในการซ่อมแซมหม้อแปลงที่จำเลยขายแก่โจทก์นะครับซึ่งเกิดชำรุดขึ้นภายในระยะเวลาที่จำเลยต้องรับผิดชอบครับเป็นการฟ้องให้จำเลยรับผิดเพื่อการชำรุดบกพร่องครับดังนั้นแล้วโจทก์ต้องฟ้องภายใน1ปีนับแต่เวลาที่พบเห็นความชำรุดบกพร่องครับต่อไปมาตรา 475 ครับเป็นเรื่องเหตุแห่งการรอนสิทธิ์หากว่ามีบุคคลผู้ใดมาก่อการรบกวนขัดสิทธิ์ของผู้ซื้อในอันจะครองทรัพย์สินโดยปกติสุขเพราะบุคคลผู้นั้นมีสิทธิ์เหนือทรัพย์สินที่ได้ซื้อขายกันนั้นอยู่ในเวลาซื้อขายก็ดีเพราะความผิดของผู้ขายก็ดีท่านว่าผู้ขายจะต้องรับผิดในผลอันนั้นครับในเรื่อง 475 เป็นเรื่องของการรอนสิทธิ์นะครับสามารถจะเกิดขึ้นได้2กรณีด้วยกันกรณีแรกก็คือ กรณีผู้มารบกวนมีสิทธิ์เหนือทรัพย์สินที่ได้ซื้อขายอยู่ในเวลาซื้อขายครับเช่นโจทก์ซื้อที่ดินพิพาทจากจำเลยนะครับแล้วก็ชำระราคาครบถ้วนแล้วเนี่ยจำเลยส่งมอบที่ดินให้โจทก์ครอบครองแล้วครับปรากฏว่าที่ดินพิพาทครับเป็นของบุคคลภายนอก ดังนั้นแล้วเป็นกรณีที่บุคคลภายนอกเนี่ยมาก่อการรบกวนขัดสิทธิ์ของโจทก์ครับในฐานะผู้ซื้อในอันที่จะครองที่ดินโดยปกติสุขครับเพราะว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเขามีกรรมสิทธิ์เหนือที่ดินที่พิพาทอยู่ในเวลาซื้อขายนะครับซึ่งโจทก์เนี่ยมิได้รู้ในเวลาซื้อขายนะครับจึงเป็นการรอนสิทธิ์ตามมาตรา 475 จำเลยครับจึงต้องรับผิดคืนเงินให้แก่โจทก์ส่วนกรณีที่2ครับเป็นกรณีผู้มารบกวนมีสิทธิ์เหนือทรัพย์สินที่ได้ซื้อขายเพราะความผิดของผู้ขายเองครับตัวอย่างเช่นจำเลยครับเช่าซื้อรถยนต์มาจากเจ้าของในขณะที่ยังชำระค่าเช่าซื้อไม่ครบครับจำเลยนำรถนั้นครับไปขายต่อให้กับโจทก์ต่อมาจำเลยไม่ชำระค่าเช่าซื้อครับเจ้าของรถก็มายึดรถไปครับก็ถือว่ามีการรอนสิทธิ์ขึ้นนั่นเองทำให้จำเลยไม่สามารถส่งมอบรถให้แก่โจทก์ได้เป็นเพราะความผิดของจำเลยครับกรณีอย่างนี้จำเลยจะต้องรับผิดในการรอนสิทธิ์ครับ ต่อไปมาตรา 476 ครับเป็นเรื่องข้อยกเว้นผู้ขายไม่ต้องรับผิดในการรอนสิทธิ์ครับถ้าสิทธิ์ของผู้ก่อการรบกวนนั้นผู้ซื้อรู้อยู่แล้วในเวลาซื้อขายท่านว่าผู้ขายไม่ต้องรับผิดครับ หมายถึงผู้ซื้อครับรู้ถึงเหตุแห่งการรอนสิทธิ์อยู่แล้วก่อนหรือในขณะเวลาซื้อขายนะครับกรณีอย่างนี้ผู้ขายไม่ต้องรับผิดครับตัวอย่างเช่นจำเลยครับมีหนังสือถึงโจทก์แจ้งว่าจำเลยที่1เนี่ยตกลงขายที่ดินให้แก่โจทก์ครับโดยไม่รวมสิ่งปลูกสร้างด้วยเพราะสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของจำเลยครับแต่โจทก์ก็ยังตกลงทำสัญญาซื้อขายกับจำเลยครับถือว่าโจทก์เนี่ยทราบถึงการรบกวนขัดสิทธิ์ของจำเลยแล้วนะครับในที่ดินที่ซื้อขายจำเลยครับจึงไม่ต้องรับผิดในการรอนสิทธิ์นั่นเอง มาตรา 479 ครับเป็นเรื่องของความรับผิดในการรอนสิทธิ์ถ้าทรัพย์สินที่ซื้อขายการหลุดไปจากผู้ซื้อทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเพราะเหตุการรอนสิทธิ์ก็ดีหรือว่าทรัพย์สินนั้นตกอยู่ในบังคับแห่งสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดอันเป็นเหตุให้เสื่อมราคาเสื่อมความเหมาะสมแก่การที่ใช้นะครับหรือเสื่อมความสะดวกในการใช้สอยหรือเสื่อมประโยชน์อันจะพึงได้แต่ทรัพย์สินนั้นครับและซึ่งผู้ซื้อหาได้รู้ในเวลาซื้อขายไม่ก็ดีท่านว่าผู้ขายต้องรับผิดครับถ้าทรัพย์สินที่ซื้อขายครับหลุดไปจากผู้ซื้อเนี่ยเพราะว่าเหตุการรอนสิทธิ์เนี่ยผู้ขายก็ต้องรับผิดตามมาตรา 479 นะครับตัวอย่างเช่นจำเลยครับรับซื้อปากกาซึ่งถูกคนร้ายครับลักมาจากเจ้าของไว้โดยรู้ว่าเป็นของที่ไม่บริสุทธิ์ครับแล้วก็เอาไปขายให้กับโจทก์ซึ่งรับซื้อไว้โดยสุจริตครับต่อมาครับตำรวจยึดปากกาไปครับจากโจทก์แล้วก็คืนให้แก่เจ้าของที่แท้จริงครับก็ถือว่าทรัพย์สินที่ซื้อขายนั้นหลุดไปจากโจทก์นะครับผู้ซื้อเพราะเหตุรอนสิทธิ์ครับจำเลยผู้ขายจึงต้องรับผิดมาตรา 481 ครับเป็นเรื่องของอายุความเพื่อการรอนสิทธิ์ครับถ้าผู้ขายไม่ได้เป็นคู่ความในคดีเดิมหรือถ้าผู้ซื้อได้ประนีประนอมยอมความกับบุคคลภายนอกหรือยอมตามที่บุคคลภายนอกเรียกร้องท่านห้ามมิให้ฟ้องคดีในข้อรับผิดเพื่อการรอนสิทธิ์เมื่อพ้นกำหนด3เดือนนับแต่วันคำพิพากษาในคดีเดิมถึงที่สุดหรือนับแต่วันประนีประนอมยอมความหรือวันที่ยอมตามที่บุคคลภายนอกเรียกร้องนั้นครับ keyword ที่สำคัญนะครับก็คือคำว่ายอมตามที่บุคคลภายนอกเรียกร้องนะครับจะต้องเป็นการยอมด้วยความสมัครใจเท่านั้นนะครับโดยอายุความที่ห้ามมิให้ฟ้องคดี ในเรื่องของการรอนสิทธิ์นะครับห้ามฟ้องเมื่อพ้นกำหนด3เดือนนับแต่วันคำพิพากษาในคดีเดิมถึงที่สุดนะครับหรือนับแต่วันที่ประนีประนอมยอมความหรือวันที่ยอมตามที่บุคคลภายนอกเรียกร้องครับ